จะทำอะไร
การทำไอ IIS นะ
เอา
ตัวปฏิบัติการของเว็บไซต์ฮะ
เอาโอเคต่อไปมาคลิกที่ start
Start ไป Setting ครับ
มาหาที่ เอาต่อไป setting ต่อไป
ไปที่ Control Panel ครับ
โอเคต่อไป
ไปที่แอป
เอาโอเค
แอป Remove Program นะ
โอเค เอามาเป็นหน้าจอ
อ่าไปที่แอป Remove Windows Component
มาด้านซ้ายอยู่ด้านซ้ายมือโอเคคลิก
ครับ
มาขึ้นมาเป็นหน้าจอเป็น คลิกอะไรต่อไปเลื่อนลงมา
อ่าเลื่อนลงมาครับมาคลิก
หา
คลิกถูกที่
อ่า
Internet Information Service เนี่ย
อ่า โอโอเคต่อไป
อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไปฮะ
ครับ
แล้วก็ติ๊ก เนี่ยติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก
คลิกหมดทุกอันเลย
ครับ
โอเค อ้าว
แล้วก็โอเคครับ
โอเคต่อไป
คลิก next ครับ
โอเคเนี่ย ตอนนี้ ใช้เวลานานไหมเนี่ยอ้าว
อ่า
ไว
แต่แต่จริงๆต้องมีแผ่น Windows เอ็กซ์ พี ไว้ฮะ
โอเค
แผ่นติดตั้ง Windows เอ็กซ์ พี ฮะ
อ้าว เราต้อง Windows เอ็กซ์ พี เข้าไปด้วย
ครับ เสร็จแล้วก็
โอเค
คลิกที่
โอเค My Computer
My Computer ฮะ
คลิกขวามือ
คลิกไปที่อ่า Manage
โอเค
Manage ฮะ
อ้าวต่อมา
คลิก บวกที่ Service and Application นะ
โอเคบวกเอาต่อไป
แล้วก็บวกไปที่ Internet Information Service
โอเคไป
อ่าแล้วก็คลิกบวกที่เว็บไซต์ฮะ
อืม
แล้วก็
อืม
default เว็บไซต์คลิกขวา
ขวามือ
อ่าแล้วก็คลิกไปที่ New ฮะ
New
Virtual
โอเค
Directory
โอเค
คลิก next ครับ
อ่าโอเค
นี่ก็พิมพ์
อันนี้เราจะตั้งชื่อใช่ไหม
ตั้งชื่อ
อ่าโอเค แล้วแต่เราจะตั้งชื่ออะไร
ครับ
โอเคเอามา
นะ
อันนี้ห้ามเว้นวรรค
My web
อ่าโอเคต่อไป next
นี่ก็คลิกไปที่ browse
อ้าวเพื่อไปหา
แล้วก็เอา
หาได้ดี
ได้ดีครับ
อ้าว
แล้วก็ my my web
อ่าโอเคไป
โอเค next
next
อ่ะ
อ่า
ก็เลือกทั้งหมด
อ่าเลือกคลิกทั้งหมด
ครับ
โอ next โอเค อ่า อ่าโอเค อ่ามันกลับไปกลับมา
อ่ะมันมีอยู่แล้วครับ คือของมันมีอยู่แล้ว
อ่าโอเค อ่าโอเค ต่อไปเลยทำอะไรกันนี้
นี่ก็
อ่า
ทำ อ่า
ตอนนี้จบยังจบเรื่องเอเรื่อง I I I S ยัง อ้าวคลิกมาคอมพิวเตอร์
เพื่อที่จะ
อ้าว
ทำให้ให้มัน default
อ่า บอกเลยคลิกอะไรคลิกอะไรแล้วมันมัน
อ่า แล้วก็ Service and Application
อ่าโอเค
Internet Information Service
อ่าโอเคไป
เว็บไซต์
อ่า
Default เว็บไซต์
อ่า
คลิกขวา
ขวามือมาที่
ที่ Property ครับ
โอเค อ้าว
นี่ก็ อ่าไปที่ Document นะ
อ่า
มาคลิกแอปนี่แล้วก็
อ่า เราตั้งชื่อใหม่ใช่ไหม
อ่า in
อันนี้เราตั้งชื่อของเราเอง
ครับก็แล้วแต่ครับแต่ส่วนใหญ่ default ของเว็บไซต์มันจะเป็นคำว่า index
โอเค มีนามสกุลไหม
htm
ต้องมีนามสกุล
ครับแล้วก็กดแล้วก็โอเค
ห้ามเว้นวรรคอ้าวโอเค
นี่ไม่มีอยู่แล้ว
อ้าว นี่หมายว่าเราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
แล้วก็โอเค ครับ
โอเคอ้าวไป อ้าว
แล้วก็ บทนี้ก็เสร็จนะ
อันนี้จบยัง htmL อ้าวต่อไป คลิกที่
ก็คลิก start โปรแกรมนะ
อ้าวโอเค อ้าว
accessory ฮะ
โอเคเอาไป
Notepad นะ
อ่า อ้าวอันนี้เรามาพิมพ์ พิมพ์ใส่
ก็ htmL
อ่า
นี่เป็นประกาศ
อ่า
ประกาศทราบว่ามันเป็นคำสั่ง htmL ครับ
โอเค
แล้วก็ต้องเปิดหัว
อ่า
ใส่ชื่อไปฮะ
อืม โอเค นี่เป็นชื่อมัน อ่า โอเค
แล้วก็ปิดปิดด้วยคำ
อ่า
เปิดด้วย head ปิดด้วย head ครับ
โอเค อ่า ต้องมีกำกับ อ่าโอเคไป
แล้วก็มาตัว body ซึ่งเป็นส่วนที่ สำหรับวางเนื้อหา
อ่าโอเค พอดี ตัวนี้คือเนื้อเรื่องใช่ไหม
ครับ แล้วก็ปิด แล้วก็ ปิด htmL
อ่า
แล้วก็เซฟ
Save ธรรมดาไม่ save as นะ save as
ครับ
save as ใช่ไหม
ครับก็ save แล้ว
ตั้งชื่อ
ก็ตั้งชื่อเป็น H T เอ่อเป็น ที่เราตั้งไว้ฮะ H T M เลือกตรงนี้เป็น all file
อ่า
แล้วก็กด save ฮะ
อ่า
ผมใส่หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวมันจะไปซ้ำ เรื่องนี้เป็น all file นะ
มันเป็นคนละชื่อเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกันนะ
ใช่
เรียบร้อยนะ
อ่าโอเคอันนี้มีอะไรคราวนี้
อันนี้ก็ลองเปิดดู
นี่เราเปิดเทสดู
อ่า วิธีการเปิดคือพิมพ์เรียก อ่า localhost ฮะ
ชื่อมันใช่ไหม
localhost แล้วก็ my web เอาที่ที่เราตั้งชื่อเมื่อกี้นี้ ลองดูนะ
อ่า S T N
เนี่ยจากเราการสร้างเว็บไซต์เมื่อกี้
อ๋อ